ภรรยาใหม่ของบิลลี่ โอแกน ออกทีวีครั้งแรกหลังจากเคยคบกับแอนสิเรียมค่ะ หนุ่มที่เมื่อก่อนมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ต้องรู้จักกันอย่างดีค่ะ นั่นก็คืออดีตนักร้องขาเลาะมาดเข้มอย่างบิลลี่ โอแกน ที่อยู่ในวงการมานานกว่า สามสิบ ปี ล่าสุดเจ้าตัวก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลิตเพลงออกมาแบบคุณภาพค่ะสำหรับเจ้าตัวกับภรรยาสาวนอกวงการน้ำฝนนันนภัสที่คบหากันมามากกว่า สิบ ปีเป็นครั้งแรกในเรื่องความรักที่น้ำฝนแต่งงานกัน สิบ ปี เร็วมากครับคือเจอกันตอนที่ผมเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเขามาดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนเจอกันตอนแรกเราไม่ได้รู้จักกันหรอกเราร้องอยู่บนเวทีเราก็รู้สึกมีเงาใส่ชุดสีดำเนี่ยยืนกอดอกดูไม่ได้คุยด้วยนะแต่หันไปทีไรเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยยืนอยู่ตลอดเลยที่แปลกไปกว่านั้นก็คือท่าทางไม่ได้บ่งบอกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแบบแรกก็คือปิ๊งเลยไหมไม่ครับไม่ปิ๊งสงสัยว่าทำไมก็คือคนเราเนี่ยถ้าไม่ชอบก็แสดงออกถ้าชอบก็แสดงออกแต่เนี่ยคือเขานิ่งเกินไปก็เก็บความสงสัยไว้แหละมีโอกาสได้คุยกันนะแต่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนกันคือแบบก็มีเพื่อนน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด คนแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเล่นไฮไฟน้ำฝนตอนนั้นที่ยืนมองคือกอดอกรู้สึกยังไง
เธอก็บอกว่าคือเราชอบเพลงเขาแต่ว่าตัวเนี่ยไม่ได้ชอบแต่มาชอบตอนหลังๆคือคุยกันแล้วก็ถูกใจค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงลองมาชมภาพของภรรยาคนปัจจุบันของบิลลี่ โอแกนไปพร้อมๆกันค่ะ